ตอนที่สองร้อยห้าสิบสามอาวุธที่น่าตะลึง ใต้ต้นไม้นั้นทั้งเยี่ยนชิวและหลินลั่วต่างก็นิ่งเงียบสองวันที่ผ่านมานี้ถือว่าน่าอนาถที่สุดในชีวิตของพวกเขาแม้แต่ขอทานตามท้องถนนก็ยังมีชีวิตที่ดีกว่าพวกเขา มันเกิดขึ้นเพราะเจ้าสำนัก ยิ่งพวกเขาตกอยู่ในสภาพที่น่าอนาถแค่ไหนพวกเขาก็ยิ่งแค้นเจ้าสำนักมากเท่านั้น ครึ่งเดือนตราบใดที่ผ่านครึ่งเดือนนี้ไปได้เยี่ยนชิวกัดฟันแน่นและแสดงสายตาโกรธแค้นออกมาตอนนั้นทุกคนจะรู้ว่าข้าต้องทนทุกข์แค่ไหน เขาสาบานว่าจะแก้แค้นให้ได้ ทุกอย่างที่เขาคิดนั่นก็คือต้องเอาคืนกับสำนักคังเฉียง หลินลั่วไม่ได้แค้นเหมือนกับเยี่ยนชิวแต่เขากลับกังวลขึ้นมาในใจคนของพันธมิตรร้อยสำนักที่ด้านนอกต้นไม้เองก็เหมือนกับหลินลั่วพวกเขาพากันกังวล พวกเขาเคยเห็นจังอยู่ด้วยตาตัวเองสำหรับเจ้าสำนักแล้วแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้งมงายเหมือนกับคนอื่นๆแต่พวกเขาก็รู้ว่าเจ้าสำนักมีความแข็งแกร่งที่น่ากลัว แต่ชัดเจนแล้วว่าเยี่ยนชิวนั้นแค้นแค้นเคือนมากเพียงใดพวกเขาไม่กล้าพอที่จะไปพูดอะไรกับเยี่ยนชิวในตอนนี้ ข้าหวังว่าทุกอย่างที่ท่านเยี่ยนชิวพูดจะเป็นจริงไม่งั้นหลินลั่วภาวนา หากเยี่ยนชิวเดาผิดไปงั้นพวกเขานี่แหละที่จะตกที่นั่งลำบาก ทั้งเขตตงโจหรืออาจจะทั้งอาณาจักรโรจวะพวกเขาคงไม่มีที่จะอยู่ เขาไม่อยากต้องซ่อนตัวไปตลอดชีวิต แค่ไม่กี่วันที่ผ่านมาสำหรับพวกเขาแล้วมันเหมือนกับผ่านมาเป็นร้อยร้อยปีทั้งทั้งที่ความจริงแล้วมันเพิ่งผ่านมาแค่สี่ถึงห้าวันเท่านั้นอีกฟากหนึ่งมีสิงโตศิลาวิ่งเข้ามาในป่าระดับการบ่มเพาะของสิงโตศิลาอยู่ที่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าหากมองทั่วทั้งอาณาจักรโรจแววสิงโตศิลาตัวนี้นับว่าเป็นพาหนะที่หายากและมีราคาเทียมเมืองเมืองหนึ่ง ตอนนี้เองสิงโตศิลาได้วิ่งขึ้นมาบนภูเขาพร้อมกับชายแก่ในชุดสีดำโดยไม่หยุดพักเลยแม้แต่น้อยหลังจากที่เข้ามาในหมู่บ้านแล้วชายแก่ก็ได้ขี่สิงโตศิลาไปตรวจสถานการณ์รอบๆก่อนจะเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง บรรพบุรุษทันทีที่เข้าไปในบ้านชายแก่ก็พบกับโจถิงที่กำลังเล่นหมากรุกกับเฉาสยงอยู่ที่โต๊ะใจกลางบ้าน โจถิงได้ยินเสียงนั้นก็หยุดและเงยหน้าขึ้นมาด้วยความแปลกใจเทียนหลงทำไมเจ้าถึงได้มาอยู่ที่นี่ นี่คือจักรพรรดิองค์ก่อนของอาณาจักรโรจวะโจเทียนหลง เฉาสยงโจหลินและคนอื่นๆต่างก็แปลกใจที่ได้พบโจเทียนหลง โจเทียนหลงมองไปที่โจถิงและพูดขึ้นบรรพบุรุษมันสำเร็จ อะไรสำเร็จโจถิงถามกลับ หลายวินาทีต่อมาเขาก็ได้สติและลุกขึ้นจากเก้าอี้และมองไปที่โจเทียนหลงด้วยความตะลึงเจ้าหมายความว่าเทคโนโลยีโบราณทำขึ้นมาได้สำเร็จงั้นหรือ เฉาสยงและคนอื่นๆต่างก็คึกคักตามไปด้วยพวกเขาพากันลุกขึ้นยืนและมองไปที่โจเทียนหลง โจเทียนหลงพยักหน้าอย่างไม่อาจที่จะปกปิดความตื่นเต้นที่มีได้ใช่ผลการพิสูจน์ลุล่วงไปได้ด้วยดี เขาเอากล่องไม้ออกมาจากแขนเสื้อกล่องนี้ดูมีค่าและทำขึ้นมาอย่างดีแค่กล่องอย่างเดียวก็หายากแล้วเมื่อเขาเปิดกล่องออกมาด้านในกล่องนั้นก็มีของแปลกประหลาดวางไว้อยู่ของชิ้นนั้นเหมือนจะทำขึ้นมาจากเหล็กด้านหนึ่งเป็นท่อสีดำอีกด้านเป็นกลไกสำหรับลั่นไกข้างๆสิ่งนี้มีโลหะเล็กๆทรงกระบอกจำนวนหนึ่งวางเคียงกันแต่โลหะทรงกระบอกเหล่านั้นมีปลายแหลม หากจางหยูอยู่ที่นี่เขาคงรู้ได้ทันทีว่านี่คือปืน แต่ปืนนี้ไม่เหมือนกับปืนที่จางหยูเคยเห็นในทีวีภายนอกมันยังดูต่างกันเหมือนกับขาดความทันสมัยมันเหมือนกับปืนโบราณ โจเทียนหลงส่งกล่องนั้นให้กับโจถิงและพูดขึ้นมา บรรพบุรุษนี่คืออาวุธที่ประดิษฐ์ขึ้นมาตามเรื่องที่เล่าซื่อเหรินได้เรียกช่างมาเป็นพันๆคนและใช้เวลาหลายวันกว่าจะสร้างมันขึ้นมาได้ อันที่จริงเรื่องบังสวรรค์ในตอนแรกไม่ได้พูดถึงปืนสมัยใหม่โดยตรงแต่จางหยูอธิบายเรื่องนี้กับโอเสินเฟิงจิ้งจอกพันหน้าและคนอื่นๆเพื่อใช้มันเป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีสมัยใหม่หลังจากที่พูดถึงหลักการของมันแล้วเขาก็ไม่คิดว่าจะมีคนทำตามความคิดของเขาและสร้างปืนนี้ขึ้นมา มันใช้ยังไงโจถิงพยายามทำใจเย็นและถามขึ้นมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแต่มือของเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งแสดงความตื่นเต้นที่เขามี โจเทียนหลงไม่ได้แปลกใจกับเรื่องนี้เขาชี้ไปที่ปืนและกระสุนในกล่องก่อนจะพูดขึ้นว่าใส่กระสุนเข้าไปจากนั้นก็ยกมันขึ้นแล้วลั่นไกเพื่อยิง โจถิงทำตามที่โจเทียนหลงอธิบายออกมา บรรพบุรุษระวังด้วยของนี่มีพลังไม่ใช่น้อยๆโจเทียนหลงเตือน โจถิงยิ้มออกมาแต่เขาก็ไม่ได้สนใจคำเตือนด้วยขอบเขตหลิงส่วนขั้นต่ำของเขาเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่เกรงกลัวพลังของปืนนี้แน่นอนเขาก็ยังระวังไม่ชี้ปืนไปที่โจหลินและคนอื่นๆเพื่อจะได้ไม่ทำร้ายคนเหล่านั้น ยังไงซะพลังของปืนนี้เขาก็ยังไม่รู้โจหลินและคนอื่นๆโดยเฉพาะองค์รักลับของเมืองทะเลทรายที่มีระดับการบ่มเพาะแค่ขอบเขตฉีส่วนคงไม่อาจจะรับมือกับพลังของปืนนี้ได้ โจถิงสูดหายใจเข้าลึกๆและเล็งไปที่ต้นไม้ก่อนจะลั่นไกทันที ปัง เสียงดังสนั่นจากปลายกระบอกปืนพร้อมกับสะเก็ดไฟโจถิงรู้สึกได้ว่าปืนในมือสั่นไหวเล็กน้อยและกระสุนที่พุ่งผ่านอากาศไปก็กระทบกับต้นไม้ตรงหน้า สายตาของทุกคนต่างก็จับจ้องไปที่ต้นไม้ต้นนั้นต้นไม้สั่นไหวอยู่หลายครั้งก่อนที่จะหยุดที่ลำต้นนั้นมีรูและควันสีดำลอยออกมา